ถ้าพูดถึงขนมหวานย่านหล่อโรงในภูเก็ตต้องยกให้ร้านนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่า 3 เมนูที่มาเยือนร้านนี้ เป็นขนมที่อร่อยและสั่งบ่อยที่สุดจะเป็นขนมอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ หรอยหรอย หมีมาแล้วครับ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักขนมหวานหล่อโรง เป็นขนมหวานเจ้าเก่าที่อยู่คู่กับคนภูเก็ตมานานกว่า 40 ปี แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ เมนูแรกที่สั่งบ่อยที่สุดจะเป็นข้าวเหนียวดำหม้อแกงครับ ข้าวเหนียวดำจะได้ความหอมและหนึบกว่าข้าวเหนียวขาวครับ นอกจากหม้อแกงแล้วที่ร้านก็จะมีหน้าสังขยา หน้าขนุน หน้ากุ้ง หน้ามะพร้าว แล้วก็หน้าปลาครับ และขนมหม้อแกงของที่ร้านจะเป็นขนมหม้อแกงไข่ผสมถั่ว เป็นสูตรดั้งเดิมแบบโบราณที่หวานกำลังดีครับ และเมนูที่ 2 ที่สั่งบ่อยนั้นก็คือขนมชั้น หมีกล้ารับประกันความอร่อยของร้านนี้เลยครับ ขนมชั้นของที่ร้านจะเหนียวหนึบ รสชาติจะหวานน้อย อร่อยจนหยุดไม่อยู่ ลองตามหมีมากินดูนะครับ และเมนูที่ 3 ที่สั่งบ่อยจะเป็นเผือกกวนแล้วก็ถั่วกวนครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 4 โมงถึง 3 ทุ่ม และหยุดทุกวันอาทิตย์ครับ ร้านนี้กินดี หมีการันตีครับ